สวัสดีครับช่างนาวาสวัสดีครับสวัสดีครับสวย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  สวัสดีครับ ส่งมอบงานอะไรเอ่ยวันนี้ แมคโครรุ่น 1593 V2 พับแขนสุด โอ้นี่ครับพับแขนสุด ติดตั้งสติกเกอร์วอลโวให้ด้วยนะฮะตัวนี้ แล้วก็นี่ครับน้องนาวาแถมตัวมิชลินไปให้ด้วยนะครับ3ตัว มีตัวมิชลินไปด้วย3ตัวไหนลองเล่นให้ดูหน่อยครับน้องนาวาลองเล่นให้ดูหน่อยครับ ลองเล่นดูหน่อยนะ นี่ครับยกได้นะ หมุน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  เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย นี่นะครับ เป็นตัว 1593 V2 นะฮะพับแขนสุดนะฮะสำหรับตัวนี้ นี่เวลาเราเล่นเนี่ยเป็นระบบ servo นะตัวนี้น่าเล่นที่สุดแล้วครับ พับแขนสุดในเวลาเราตักหินตักอะไรเนี่ยมันตักได้เนียนๆเหมือนจริงเลยนะพับแขนลงหน่อยครับ พับแขนลงหน่อยครับช่างนาวาครับ โอเค พับแขนด้วย โอเคหมุนได้ นี่นะพับแขนสุดแบบนี้เลยนะครับเวลาพับแขนสุด เห็นไหมครับ ใช่นะมีตัวไหนด้วยมิชลินด้วยเหรอ มีตัวมิชลินด้วย
เหรอ
ราคาตัวนี้อยู่ที่ 4,600 บาทนะครับ 1593 V2 นะครับนี่ นะครับตอนนี้ก็วันนี้ก็จะส่ง2คันนี่เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ สินค้ารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะฮะจากร้านออโต้ทอย เหมือนกันไหมครับ
วัน
เหมือนกันเลย2คันเลยนะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทางช่องทางออโต้ทอยได้เลยนะครับโอเคไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ